เขาสิเป็นหยัง
เนี่ยเห็นก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
ไม่คนปกติมันเงยหน้าอยู่อย่างนี้ปะล่ะคนปกติมันอยู่อย่างนี้หน้าปกติอะคนปกติมันไม่ได้เงยอยู่อย่างนี้
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่คนปกติทำหน้าปกติปกติเพิ่นอยู่จั่งซี้ติ
เอาเพื่อกับเบิ้งจากทางเทิงลงๆจ้ะ
บอคนปกติยังคนอยู่ในกล้องนะ
ใส่ เอาใส่เพชรหนาธรรมดาให้แม่มันก็หนาตรงๆเด้อ
นั่นเห็นบอกพี่
โอ้ยก็รออยู่ดอก
เนี่ยเห็นบอกแม่ยัง
บอ
เออก็รอธรรมชาติเนาะโลดเนาะ
ละลอย เนี่ยเพื่อกันยืนตังระเบิงในเทิงลงมาเอาไว้
แล้วก็ต่อค้างลงมา
มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ
ก็คือกันกับแม่ล่ะแม่ก็ยังบ่อยากไปเฮ็ดหยัง
พี่ปุ้ยรายงานตัว
มันเจ็บแหม
เหนียงเขาบอกว่าเรามีเหนียง อันนี้เราทำมาก็นานมากนะกว่าจะกินได้ก็หลายลังอยู่
หลายลังเลยบอก
เนี่ย
เนี่ยไม่ต่ำกว่าพันลังแล้วเนี่ย
อะไรเห็นบอก เห็นบอกเห็น
ได้
ยัง
บอก
รับของแล้ววันนี้ชงกินแล้วค่ะอร่อยมากค่ะเขาบอกขอบคุณค่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอายางมาหัดไว้อะโลด ดึงไปแล้วยางหัด
ได้รับของแล้วชงกินแล้วอร่อยมากอร่อยไหมคะพี่อร่อยแล้วรอดูผลตอนเช้านะ รอดูผลตอนเช้านะคะพี่ๆบอกเลยว่า รู้ผลตั้งแต่เช้าเลย นะคะรู้ผลตั้งแต่เช้าเลยนะ
อย่างนี้มาเลเซีย
เดี๋ยวจะโชว์นี้ให้เพราะว่าวันนี้อาโลต้องกินเพราะว่าโลไปกินซอยจุมา
ใช่
กินซอยจุมาเดี๋ยวท้องมันจะอืด
เฮ็ดผมหย่องผมคือซาเน่เลย ไปหาไม่หรอ
reference คือดาราท่านหนึ่งออกมาคือเป็น
อยากได้ค่ะแนะนำหน่อยค่ะ
น้องชาเน่ อยากได้แนะนำหน่อยค่ะพี่ขาตัวนี้นะคะเป็นไฟเบอร์นะคะเป็นไฟเบอร์สำหรับใครที่ถ่ายยากนะคะ3วันถ่ายที4วันถ่ายทีนะคะหรือใครที่ธาตุแข็งนะคะตัวนี้กิน1ซองก่อนนอนนะคะตื่นเช้ามาขับถ่ายโล่งขับถ่ายง่ายไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันนะคะชงน้ำเย็นเด้อชงน้ำเย็นกินอร่อยมากนะคะรสชาติเหมือนน้ำผลไม้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นกลิ่นยาหรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะกินยากต้องกั้นหายใจกินไม่นะคะอันนี้กินแล้วอยากกินอีกเนาะกินแล้วอยากกินอีกตัวนี้นะคะไม่ทำให้ลำไส้บางนะคะทุกคนคือมีพรีไบโอติกรักษาสมดุลในลำไส้ด้วยใครที่อยากสร้างสุขลักษณะนิสัยที่ดีให้ตัวเองให้ร่างกายตัวเองก็คือกินก่อนนอนนะคะกินก่อนนอนเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามากินน้ำเปล่าลงเลย1แก้วมันจะทำให้เราถ่ายเลยนะคะ
อันนี้ อืม
มันจะถ่ายเลยเสร็จปุ๊บทำแบบนี้2สัปดาห์กินไฟเบอร์1ซองตอนก่อนนอนตื่นเช้ามากินน้ำเปล่า
ก่อนตอนก่อนนอน
เสร็จปุ๊บพอหยุดกินไฟเบอร์แล้วตื่นเช้ามาลองกินน้ำเปล่าดูจะถ่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะพี่ๆหลายคนลองมาแล้วว่าลองหยุดกินไฟเบอร์ดูก็ถ่ายเหมือนเดิมตัวนี้ไม่ใช่ยาถ่ายนะคะเพราะตัวนี้ไม่ใช่ยาถ่ายตัวนี้คือไฟเบอร์จริงๆอัดแน่นมาก
หน้าหมองคล้ำมีสิวหน้าหมองคล้ำมีสิวเซรั่ม ช่วยได้ไหมคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้คือเซรั่มสิว
เฉพาะสิวเลย
นะคะ ตัวนี้คือเซรั่มสิวนะคะพี่ๆเซรั่มสิวหน้าใสเลยคือบอกอาดีเลยว่าขอเป็นเซรั่มสิวแล้วก็ปรับหน้าสว่างกระจ่างใส
แมน เฉพาะสิวเลย ลดรอยดำรอยแดงด้วย
นะคะ ใช่ตัวนี้มีส่วนผสมจาก ใบบัวบกนำเข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของ แตงกวาว่านหางจระเข้น้องแล้วก็น้ำมันใบชากระชับรูขุมขนลดรอยดำรอยแดงนะคะใครมีสิวอักเสบสิวฮอร์โมนตัวนี้ช่วยได้นะคะ 390 บาทนะใช้ได้นาน1เดือนเลย
ใช่ มาหมอคำแนะนำเลยครับ
มีคนถาม1กล่อง1กล่องมีกี่ซอง1กล่องมี5 ซอง
ผมขอมี 5ซองนะครับ
นะคะ 1กล่องมี 5 ซองขับถ่ายง่ายขับถ่ายสบายใครกิน
อย่างวันนี้เราจะบอกอะไรดี
feel ไหนมาปวดบิดปวดท้องมากทรมานมากตัวนี้ไม่มี feel นั้นค่ะตัวนี้ถ่ายแบบว่าเหมือนปวดท้องปกติแล้วถ่ายบวบเดียวเลยจริง feel แบบ feel ดีมาก
ๆขับถ่ายขับถ่าย ขับถ่ายบวชเลย
ใช่ ส่วนนอนอลงหรือเปล่าให้อ่านที่คอมเมนต์เองเดี๋ยวจะมีพี่ๆเขามาคอมเมนต์เองนะคะอันนี้คือเป็นรีวิวจริงจากพี่ๆที่กินจริงใช้จริง
อยู่ อยู่เกาหลีทำไงคะเขาบอกเขาอยากลองทาน
กล่องแดงช่วยอะไรบ้างคะตัวนี้นะคะมี3รสชาติมี3รสชาติก็คือมีพูนสตรอเบอรี่และก็เมลอนสรรพคุณคือเหมือนกันหมดเลยค่ะพี่ๆสรรพคุณคือเหมือนกันหมดเลยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันถ่าย
เมลอน
2-3 รอบจบนะคะถ่ายแล้วแต่บางคนถ้าคนไม่เคยดีท็อกลำไส้เลยอาจจะมี3รอบแต่ส่วนใหญ่เลยถ้ากินทุกวันแล้ว
อืม
1-2 รอบคือจบไม่จูดระหว่างวันไม่ถ่ายกระปิดกระปอยไม่ได้ถ่ายเป็นน้ำไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียนะคะพี่ๆตัวนี้มีพรีไบโอติกช่วยรักษาสมดุลในลำไส้ใครเป็นกรดไหลย้อนแนะนำเลยนะคะ
แนะนำนะครับเบาสบายท้องมากเลย
เปิดไปด้วยชงไฟเบอร์กินไปด้วยใช่กินเลยทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวรอน้องไปซื้อน้ำแข็งอยู่จะชงให้ดู ใครที่สนใจนะว่า กินยังไงให้มันอร่อยชงน้ำเย็นเลยน้ำเย็นๆแช่ตู้เย็นนี่แหละชงเลยละลายง่ายมาก
นอนดึกนอนดึก นอนดึกครับ
เดี๋ยวจะจัดการกับหน้าโลเอง
นี่ไง
ละลายง่ายมากทุกคนอร่อยมากถ้าชงน้ำเย็นเสร็จปุ๊บนะแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปอีกนะยิ่งอร่อยมากโธ่สั่ง3เซตแล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่ๆขามีโปรโมชั่นนะคะ1กล่อง169 บาทได้5ซองนะคะแต่ว่าวันนี้นะก็คือ2กล่อง3กล่องสิ3กล่องจากปกติราคา500นะ500กว่าบาทเลยวันนี้ให้450บาทนะคะทุกคนค่ะให้450บาทตัดผมใหม่คือรอแท้ดัดพร้อมนะทุกคนดัดพร้อมดัดผมพร้อม
450 ถามกันดัดบ่ดัดอยู่บ่ดัดบ่นะครับ ดัดผม ไม่เคยดัดเลยนะ
กินก่อนนอนตื่นมาถ่าย2รอบจบก็จะ feel อย่างนี้เลยทุกคนขา feel อย่างนี้เลยแล้วหนูท้าเลยนะคะพี่ใครที่มีญาติมีพี่มีน้องมีญาติมีพี่มีน้องนะที่ไม่ถ่ายหรือถ่ายยากให้เอาไปให้เขาลองเลยหรือเป็นตัวเองก็ช่างที่ถ่ายยากบอกว่าอุ๊ยถ่ายยากมากแล้วแบบ กินตัวไหนมาก็ไม่ถ่ายลองมาเยอะมากลองเลยค่ะ ลองเลยนะคะหนูท้าให้ลองเลยนะคะพี่ๆท้าให้ลองเลยว่าตัวเนี้ยเอาอยู่ หนึ่งซองเนี่ยคืนเดียวคือรู้เรื่องนะ
เนี่ย
สบายท้องมากพี่กินเที่ยงคืนตี 3มาแล้วใช่ถ้าเกิดว่าบางคนกินเยอะในวันนั้นที่กินเยอะจริงๆก็อาจจะแบบทำงานเร็วหน่อยมันจะดันลงเร็วหน่อยนะแต่ปกติที่ไฟเบอร์ทำงานเลย 5-6 ชั่วโมงนะคะ 5-6 ชั่วโมงรอเลยลูกชายพี่เอาไปชงช่องน้ำแข็งใส่เกล็ดน้ำแข็งมาชงอร่อยมากบางคนทำเป็นไอติมหนูเห็นแล้วหนึ่งคอนเทนต์ดีมากทุกคนน่ากินมากมันอร่อยถึงขั้นว่าคนเอาไปทำไอติมแล้วเอาไปทำน้ำปั่นนะพี่ๆคิดดูสิแล้วมันจะเป็นกลิ่นยาหรือเป็นกลิ่นที่กินยากได้ยังไงในเมื่อแบบเขาเอาไปทำน้ำปั่น
เออ เออ ทำน้ำปั่นอร่อยนะ
ใช่
มันเหมือนน้ำผลไม้
ทั้งบ้านกินทั้งบ้านชงน้ำเย็นอร่อยมากใช่ค่ะกินเป็นน้ำหวานเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะส่งพุนกินนะ
ใส่น้ำแข็งทุกคนใส่น้ำแข็งหนูแนะนำใส่น้ำแข็งอร่อยมากส่งมาให้พี่เก่งลองหน่อยแกเข้าโรงพยาบาลเพราะไม่ถ่ายเลยจนได้ส่วนก้นพี่ได้เดี๋ยวหนูส่งไฟเบอร์ให้เดี๋ยวหนูส่งไฟเบอร์ให้พี่เก่งกินอันนี้พี่ตาลนะคะเดี๋ยวส่งไฟเบอร์ให้
พี่เบลอะ
ลองดู
สินค้าตัวใหม่ออกมาปุ๊บ
ไม่
<laughs> ถึงส่งมาสั่งปั๊บเลย
เป็นลิซี่ดวงหรือยังก่อน
ของดีบอกต่อขอบคุณครับ
เขาเป็นลิซี่ดวงเขากินกันเยอะมากเลยนะพี่ตาลตอนเนี้ย
ลิ สีดวง
เป็นลิซี่ดวงคือกินกันเยอะมาก
ลิซี่ดวง
ลิซี่ ลิซี่ดวงลิสีดวง
เขาเรียกว่าอะไร
ลิสีดวง
ลิสีดวง
เหรอ
ลิซี่ดวง ลิซี่ดวงมันคืออะไรลิซี่ดวง
เป็นลิซี่ดวง
ลิสีดวง
ของดีบอกต่อชอบมากค่ะพุงยุบ
อ่ะพูดใหม่ดิลิซี่ดวง
พุงยุบดี
ลิซี่ดวง
ก็ลิซี่ดวง
ลิสีดวง
ก็เรียกลิซี่ดวงมาตลอดเลยอ่ะ
ลิซี่ดวงมันเรียกลิซี่ดวงคูปองก็ไม่บอกคูปอง
ลิซี่ดวงแบบน่ารักน่ารักเนาะ แบบน่ารักน่ารักลิซี่ดวง
คูปอง พี่บอลลูนมาผ้าหัว
ถ้าน้องย่านอนอลงยอดสั่งจะปังมากใช่แต่หนูอ่ะคือกินเยอะคือกินโชว์ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไง
ใช่
กินเท่าไหร่ก็นอนอไม่ขึ้นหนูก็คือทำคอนเทนต์นี้แต่ถ้าหนูทำคอนเทนต์ว่ากินแล้วนอนอลงอันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนึกออกปะ หนูอ่ะกินคือตอนนี้คือกินเยอะมากแต่นอนอไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยเท่าเดิมนะคะเพราะว่ากินเท่าไหร่ก็เอาออกหมด แต่บางคนเขากินปกติเหมือนทุกวันน้ำหนักลง นะแล้วแต่บุคคลนะคะเรื่องโกไว้ใจน้องฉัน
นะถูก
<laughs> ผู้ชายเป็นลิสีดวง
เกิดจากอะไรไม่รู้
เกิดจากขี้แข็งค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ ลิซี่ดวงเกิดจากขี้แข็ง
ลิซซี่ดวง
<laughs> ลิซี่ดวง
ไม่ใช่
ลิซซี่ดวงอีกแล้ว
ลิสีดวงเกิดจากขี้แข็ง
กินเผ็ดกินอะไรเนี่ย
ขี้ไม่ออกเอาคนสิเทียงเขาเฮ็ดหยัง
เถียงเลยเถียงกันเลย
เกิดจากขี้แข็ง
ไม่เคยเป็นครับบอก
เขาหูจักเขาศึกษามาแล้ว
เอาเขา ก็คงจัก
กะเขาหูจักเขาศึกษามาแล้วมันเกิดจากการ
เอาอีก
เนี่ย
ท้องผูกขี้แข็งมันว่าทุกคนมันไม่ได้เกิดจากการกินเผ็ด มันเกิดจากการท้องผูกแล้วขี่แข็งขี่บ่ออกบัดที่นี่ท้องผูกแห้งๆน่ะจับตัวเป็นก้อนนั่นถ่ายไม่คล่องเห็นไหม
จะถ่ายไม่คล่อง เกิด
ง่อยยังไม่เถียงเขานะ
จากโดนของแข็งยังไงนะคะ
นั่น พี่เก่งขี้ไม่ออกมา5 วันแล้วได้หนูส่งให้เลยพรุ่งนี้ พี่ตาลส่งที่อยู่มาให้หนูทางไลน์ทางแชทก็ได้ นั่นน้องย่าพูดถูก
โอ้ถูก
ผู้ใดพากินเพชรแล้วเป็น
อ่ะท้องผูกเกิดจากอะไร
อ๋อปวดว่าไง
ท้องผูกก็เกิดจากการกินไม่ขี้ไง เกิดจากการที่ไม่กินผักแล้วไฟเบอร์ไม่ถึงนี่แหละ ท้องผูกอ่ะคนไม่กินผักคนที่กินไฟเบอร์ไม่ถึงตัวนี้คือไฟเบอร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นยาถ่ายหรืออะไรเพราะเนี่ยอัดไฟเบอร์ลงไปนะคะไม่ใช่ยาถ่ายนะพี่ๆนะรีวิวไฟเบอร์ให้หน่อยได้รีวิวเซรั่มให้หน่อยใช่ไหมเขาก็เอาเขียนไปยัง
แมนแมนเสร็จแล้ว
ได้ค่ะพี่ๆ แป๊บนึงนะคะล่าสุดเพื่อนที่ทำงานถามกินคอลลาเจน หรอคือ
ผิว